โรงเรียนวัดหัวคุ้ง ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ล้อม อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 111 คน ประกอบไปด้วยข้าราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 9 คน โดยมีนางสาวสุนิสา สำริด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดหัวคุ้งได้มีการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย และแนวทางจัดกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีเป้าหมายและยกระดับคุณธรรม จริยธรรม เพื่อต่อยอดให้ทุกคนในโรงเรียน โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดหัวคุ้งมีบรรยากาศที่ร่มรื่น สะอาด สวยงาม น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ในแต่ละปีการศึกษาโรงเรียนมีการประชุมร่วมกัน วางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการ การจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมต่อการพัฒนาของนักเรียนด้านคุณธรรม มีการสำรวจปัญหาสาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่มได้แก่ ผู้บริหาร คุณครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาอัตลักษณ์คุณธรรม ซึ่งประกอบด้วยคุณธรรม เป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็น ปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ และจัดทำตารางคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในแต่ละด้าน มีการจัดโครงการค่ายคุณธรรม สวดมนต์ ธรรมจักร ห่างไกลยาเสพติด ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในทุกๆวันศุกร์ เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติศาสนกิจตามศาสนาที่ตนเองนับถือ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของโรงเรียน และยังได้รับความอนุเคราะห์จากคณะพระวิทยากรจากวัดหัวคุ้ง มาสอนธรรมะชั้นตรี ชั้นโท ให้กับนักเรียนอีกด้วย โรงเรียนมีผลงานโครงงานอาชีพที่สอดแทรกคุณธรรม ระดับห้องเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยให้ครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม จัดทำเป็นแบบบูรณาการในรายวิชาต่างๆก็ได้ แต่ต้องมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม อัตลักษณ์ ลงสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วย เช่น โครงงานอาชีพของทุกระดับชั้น ชั้นอนุบาล โครงงานบัวลอยใบเตย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานน้ำยาล้างจาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานน้ำยาล้างมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานเลี้ยงไก่ไข่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานน้ำพริกเห็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานน้ำมันไพลแก้ปวดเมื่อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงงานอิฐตัวหนอน การดำเนินงานพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของโรงเรียน มีการสอดแทรกลงไปในทุกๆกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ กิจกรรมมารยาทงามอย่างไทย กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดกิจกรรม โดยการสังเกตนักเรียนที่มีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ และมีความรับผิดชอบ และนำไปพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น ทุกคนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในรูปแบบต่างๆ ที่สะท้อนถึงคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน 2. ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารของโรงเรียนวัดหัวคุ้ง มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียน มีการบริหารงานที่มุ่งมั่น และขับเคลื่อนโครงการ โดยการกำหนดนโยบายตามแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรม ให้กับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา และเต็มเวลา พูดจาสุภาพ เป็นแบบอย่างที่ดี เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม 3. ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรม อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการออกแบบการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์เชื่อมโยง ในสาระที่สอน เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน หรือการผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เพื่อเป็นการฝึกอุปนิสัยที่ดีให้กับนักเรียนตลอดเวลา จนติดเป็นนิสัย โรงเรียนคัดเลือกครูแกนนำได้ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อนำความรู้มาถ่ายทอดให้กับคณะครู งานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และนักเรียนที่เป็นคณะกรรมการนักเรียน เพื่อเป็นครูและนักเรียนแกนนำ และขยายผลไปยังคุณครูทุกคนในโรงเรียน ส่งผลให้ครูมีคุณธรรม ลักษณะที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ทำงานเป็นทีม มีทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลัง ร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ด้านที่ 4 นักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดหัวคุ้งทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน 4 ข้อ คือ 1. รักความเป็นไทย 2. เรียนดี 3. มีคุณธรรม 4. น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติโครงงานที่บูรณาการคุณธรรมร่วมกัน มีการทำงานเป็นกลุ่ม มีความรับผิดชอบ และเสียสละ สามารถเป็นผู้นำและผู้ตามได้ และสามารถร่วมกันแก้ปัญหาได้อย่างดี ซึ่งการที่ได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆร่วมกันนั้นส่งผลต่อพฤติกรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเพิ่มมากยิ่งขึ้น และพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ลดลง นักเรียนปฏิบัติตนตามกฎระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักประหยัดอดออม รู้จักสมบัติของสาธารณะ เอาใจใส่ในการเรียนเพิ่มมากยิ่งขึ้น โรงเรียนได้จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ระหว่างผู้ปฏิบัติงานในโรงเรียน และได้มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ เช่น การประชาสัมพันธ์ในเพจโรงเรียน ในกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง นอกจากนี้โรงเรียนได้นำเสนอผลงานโครงงานที่เป็นแบบอย่างสู่สาธารณะ เช่น การจัดนิทรรศการโครงงานคุณธรรม ร่วมกับกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจได้ ส่งผลให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนวัดหัวคุ้งมีความมุ่งมั่นที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความก้าวหน้า เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้นักเรียน เพื่อเป็นคนที่ดีในสังคม เป็นบุคคลที่ดีไปสู่สังคมที่มีคุณธรรม รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข และยั่งยืนต่อไปค่ะ